ตัวนี้เสียงดีเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Check one check two ทดสอบ
นะฮะ ปิดไฟได้ด้วยนะ ไฟนะ โอ้ไมค์สองตัว
ไม่สองค่ะ
ไมค์สองเลยนะฮะ ไมค์ลอยเนาะ
มาลาดีนะมาลาดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลบหลบทดสอบ ทดสอบ Check one check two ทดสอบ พี่ค่ะแต่ตัวเนี้ยมันมีกีตาร์ได้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องมีมีช่องกีตาร์นะ
อ่าฮะ
มีช่องกีตาร์แล้วมีช่องไมค์
กีตาร์แล้วมีช่องไมค์เพิ่ม
ใช่แล้วเนี่ยปรับเลย
ฮะ
เบสไมค์แหลมไมค์ echo ไมค์ volume ไมค์หมดเลย
ก็มีระบบตัดเสียงครบ
ตัด twin บลูทูธได้
ฮะ
ตัดเสียง อ่ะ อันนี้ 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 ปึ้ง
อ่า ตัดเสียงเพลงได้เลย
หลบทดสอบ ทดสอบ
นี่ตัดเสียงเพลงอย่างนี้นะฮะ
ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสาม
เออมันจะค่อยเบาลงนะเดี๋ยวนี้มันไม่ทำกระชากเหมือนแต่ก่อนเนาะมันดับอันนี้มันค่อยๆหลีแล้วก็ขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนมันกระชากหน่อยเนาะทำดีขึ้นนะฮะ โอ้โห เนี่ยห้าพันเก้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะสี่พันเก้า
สี่เก้าเก้าสิบ
อะไรนะ สี่เก้าเก้าสิบพร้อมส่งเลย
ผมส่ง
นะพร้อมส่งใช่ป่ะ
ผมส่ง
หรือว่าต่างหากค่าส่ง จริงไม่กี่ตังค์เองนะ
สามสี่ร้อยพี่
สามสี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวค่าส่งคุยกัน เนาะคุยกับเจ๊ เนาะจริงๆค่าส่งมันสามร้อยกว่าบาทเนาะสามสี่ร้อยบาท นะฮะ
ค่าส่ง
นิดหน่อย
นิดหน่อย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 
นะฮะ นี่นะฮะลดไปพันหนึ่งเลยนะ
หรือหรือมาหน้าร้านได้ราคานี้เลยไงอ่า
มาได้ร้านได้ราคานี้เลยสี่พันเก้าร้อย ถ้าเกิดค่าส่งบวกอีกนิดหน่อยนะบวกอีก
ใช่ค่ะสี่เก้าเก้าสิบ
สามร้อย สี่ร้อย บาทนิดหน่อย
หนูขอสักร้อยเก้าสิบแล้วกันอะ
อ่า ขอค่าส่ง
อ่าหนูขอสักร้อยเก้าสิบบาท
นะ ถึงที่เก็บเงินปลายทางได้ด้วย
ได้ค่ะ แต่เก็บเงินปลายทางขนส่งเขาบวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินที่เก็บนะคะเพราะว่าเวลาเขาโอนตังมาเขาเขาหัก
อ่าเขาจะบวกนะ
สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเขาให้เราจ่ายตั้งแต่
อ่า จ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่มตั้งแต่ตอนส่งเลย
ก็คือให้คนขนส่งอ่ะ ให้เป็นค่าขนส่ง
ใช่ค่ะ
เนาะ สามเปอร์เซ็นต์นะ นิดเดียวเองนะ ที่จริงไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก ร้อยกว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ
นะ เพราะมันเป็นค่าธรรมเนียมเก็บเงินปลายทางอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า นี่นะฮะ
นะคะแต่ส่วนร้านหนูเนี่ย ตัวที่แบบคนจะเป็นคือพวกตัวใหญ่ๆไอ้ที่ว่าขายดีสตอมที่พี่เคยรีวิวไม่มีไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
ฮะ ไม่มีละ หมดเกลี้ยงคือรีวิวอะไรก็เหลือหายหมดเลย เนาะ
<laughs>
อ่ะ
แม้แม้แต่สตอมสองดอกพี่จำได้ป่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีเหลือเลยนะ
ไม่มีเหลือ ไอวงไอว่าก็หมดเกลี้ยง
ใช่ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
นะ คือว่าอะไรที่เป็น E-Mart ขายดีหมด
ไอ้ยา
เพราะว่า E-Mart เนี่ย คือพยายามหาลำโพงที่ราคาไม่แพง
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณภาพดีๆ ไปฟังเสียงเองเลย
ใช่ค่ะ มาฟังเสียงดีกว่า
ที่โรงงาน
ค่ะ
อืม นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอ่ะลุก
ไปดูตัวใหญ่กันนะคะ
ไปดูตัวใหญ่กันงานบวชนะ เราติดค้างไว้ที่งานบวชนะฮะ เพราะว่า
ค่ะ งานบวชนะงานบวชงานแต่ง
เมื่อกี้ลูก เมื่อกี้ลูกค้าเขาลองเสียงกัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้ลูกค้าเขาลองไปก่อน ตอนนี้ลูกค้าเขาตกลงซื้อไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
นะเขาเขาขนไปยังหรือไง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปกินข้าวแป๊บหนึ่ง
อ่า คราวนี้เราจะมาดูกันมีรุ่นไหนบ้างเนี่ย
ตัวนี้
ไอ้ คิงคงคิงคองยังอยู่
คิงคองคิงคิงคองเดี๋ยวก็นะหนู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 จัดให้
ปีศาจเจ็ดตาเป็นไงลำโพงในตำนาน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เพราะปีศาจเจ็ดตาเนี่ยเบสน้อยสุด
คือ คือไม่ผลิตแล้วใช่ไหม
หนูไม่ได้คือมันใหญ่แล้วเสียงมัน เนี่ยอย่างเงี้ยไอเนี่ยมันกินขาดกว่าไง
ฮะ อันนี้ขาดกว่า
ใช
เล่ย อันนี้เป็นเมลเทน
เมาเทน
ลำโพงภูเขา คุณมีอะไรบ้างเนี่ย ตอนนั้นปีอะไรนะ ปีศาจเจ็ดตาก็เป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะสิบแปด เอ็มสิบแปดเอ็มสิบหก
เอ็มสิบแปดเป็นก็อดซิลล่าเนี่ยแต่ตอนนี้มีก็อดซิลล่ามาค่ะพี่
อะไรอย่างเงี้ย โอ้ กำลังดังเลยก็อดซิลล่า
พี่หาก็อดซิลล่าปะทะกับคิงคองนะคะ
นะ อ่านี่ไง
ตัวนี้นะคะ
ภาคสองกำลังมานะฮะคอสซิล่าคิงคอง
สนุกมากด้วยนะคะ
ลูกก็ไปดูใช่ไหม
มาเรียบร้อยนะคะ
ผมก็ไปดูนะฮะ